ลดน้ำหนัก สิบสี่ กิโลไม่โยโย่
ค่ะ
ในวัยเลขหกบวกบวก
<chuckles>
แถมน้ำตาลลดค่าไตดีขึ้น
ค่ะ
เอฟ ซี หมอทำสูตรนี้ครับ
ค่ะ
ก่อนเจอหมอน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
หกสิบสามค่ะ
ปัจจุบันเหลือเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้าจุดเจ็ดค่ะทานอาหารสูตรเหลืองทองค่ะแล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารอย่างเช่นผลไม้นี่เห็นชัดเลยแต่ก่อนพี่ดาก็ทานมะม่วงมะม่วงสุกมะละกอสุกน้ำมะพร้าวซึ่งมันหวานมากน้ำตาลขึ้นกระฉูดคุณหมอบอกว่าควรทานผลไม้น้ำตาลต่ำนะคะทุกอย่างมันดีขึ้นโดยเฉพาะค่าน้ำตาลสะสมนะคะจากเดิม
อืม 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 อืม
ห้าจุดสอง ก็เป็น ห้าจุดศูนย์
น้ำตาลปลายนิ้ว
จากเดิม เก้าสิบสามค่ะ
อ่า
ลดลงเหลือ เจ็ดสิบเก้าค่ะ
โอ้ ก็ดีอยู่แล้วแต่ดีขึ้นอีก
ค่ะค่าไตจากเดิม แปดสิบเจ็ด ขึ้นมาเป็น เก้าสิบหก ค่ะกินถั่วแปดสีก็มีถั่วขี้นัวสามสีถั่วขาวถั่วเหลือง
อ่า อ่า
ถั่วเลนทิลถั่วลูกไก่ทานผสมกับอาหารที่พี่ทานประจำอยู่แล้วพี่ชอบผัดกะเพราเอาถั่วเนี้ยค่ะไป
อืม
mix กับอาหารสูตรเหลืองทองค่ะ
อ่า
อ่าอ่า
รูปอาหารพี่อมิตาเอาให้เพื่อนๆดูนะครับ
อ่า อ่า
สูตรอาหารเหรียญทอง
สูตรอาหารเหลืองทอง
มีแซลมอนมีถั่วหลากชนิด
แซลมอน
มีผักหลากชนิด มีพริกหวาน
เห็ด
มีอะโวคาโด มีผลไม้นะครับ
ค่ะ
มีโปรตีนพืชนะครับ
ค่ะ
ครบมากๆเลย
ไข่ไม่เจียวไม่ไม่ดาวไม่ทอดค่ะใช่คอลลาเจนของหมอ
อ๋อมีมีคอลลาเจนของหมอด้วยใช่ไหม ทานคอลลาเจนหมอด้วยอ๋อ
ค่ะใช่อิ่มนานกว่าจะหิวก็ตอนบ่ายๆเย็นๆค่ะการขับถ่ายก็ดีค่ะเดิมทีก็ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นค่ะกิน ดี สาม เคสองโอเมก้าสามแล้วก็โคคิวเทนแมกนีเซียมค่ะ
อ่า เยี่ยม
แอล ดี แอล ห้าสิบเจ็ดค่ะไตรกลีเซอไรด์สี่สิบกว่าน้อยค่ะน้อยเอช
น้อย
ดี แอล เจ็ดสิบเก้าค่ะ
หลังจากกินวิตามินผมแล้ว
ไตเพิ่มขึ้นค่ะจาก แปดสิบเจ็ด เป็น เก้าสิบหกดีใจมากเลยค่ะดูค่าตารางแล้วก็ตรวจผลสุขภาพก็ดูค่าไตก่อนเลยค่าตับก็ดีค่ะเอ
เรา สวยงาม
เอส ดี อะไรกัน ยี่สิบ นิดๆหมอก็ชมว่าทำไม healthy จังเลยผมเคยตรวจมาคนไข้มาไม่เคยเห็นผลเลือดดีขนาดนี้ที่ทำตามหมอที่ชอบมากก็คือคุณหมอแนะนำบอกว่าตื่นมาให้ทานน้ำแร่ก่อนแล้วก็ สิบห้า นาทีก็ทานชามัทฉะแล้วก็ไปหันหลังรับแดดออกกำลังกายรับแดดนะคะทำให้วิตามินดีที่สูงขึ้นค่ะ
อืม
ห้าสิบหกจุดหก
ห้าสิบ
ปกติเป็นคนไม่ชอบทานกาแฟกับชาเลยพอทานชามัทฉะแล้วก็ติดใจรสชาติอร่อยแล้วรู้สึกมั่นใจว่ามีพลังมากขึ้นไปเล่นฟิตเนสไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะเล่นแบบบ้าพลังเลยตอนเย็นไปฟิตเนสวันละสองชั่วโมงสัปดาห์หนึ่งห้าวันค่ะแล้วก็ตอนเช้าก็วิ่งที่บ้านถึงยี่สิบนาทีก็หนักพอสมควรก็เลยอัดโปรตีนกินตอนสายๆค่ะหลังจากทานข้าวสักระยะหนึ่งรสชาติอร่อยอะมั่นใจว่าโปรตีนเราถึงกลัวมากเพราะว่าออกกำลังกายหนักมากอร่อยค่ะอร่อยมากนี่ยังพกมาทานเลยไปต่างประเทศก็พกไปสะดวกค่ะเพิ่งเข้าใจว่าโปรตีนพืชเนี่ยมันแทนเนื้อสัตว์ได้ดีเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ทานเนื้อแดงเลยตั้งแต่รับความรู้จากคุณหมอค่ะคุณหมอบอกว่าเป็นอาหารสูตรสีแดงใช่ไหมคะก็ไม่ทานเลย
อืม วิ่งแล้ว อืม ผม อืม อืม
ultra processed ไม่ทานเลยแต่ก่อนชอบทำยำหมูยอทานเดี๋ยวนี้ไม่ทานเลยเลิกทานเลยเกิด
เยี่ยม อ๋อพี่อมิตาอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆ
นะนะ สุขภาพนี่สำคัญที่สุดเราไม่มีร่างกายที่แบบแข็งแรงสมบูรณ์เราก็ไม่สามารถจะทำความหวังที่เราจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายต้องแข็งแรงต้องเริ่มดูแลตัวเองไม่มีใครทำให้เราได้ ค่ะ
สำคัญมากต้องเริ่มต้นด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วกินโปรตีนกินมัทฉะกินวิตามินรู้สึกว่าคุ้มไหมครับ
ค่ะ คุ้มค่ะ คุ้ม ชอบด้วยค่ะ มันรสชาติดี ไม่มีผลกับไตเลย แถมไตดีขึ้นด้วย
แต่ย้ำว่าพี่อมิตาเนี่ยปรับอาหารธรรมชาติด้วยนะเพื่อนๆครับพี่อมิตาไม่กินอาหารแปรรูปไม่กินอาหารสูตรสีแดงเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ไม่กินเลยไม่กินเลย ไม่กินเลย
น้ำมันของทอดขนมหวานเบเกอรี่
ค่ะ ค่ะ ไม่ทานเลย
คือพี่เขาแทบไม่ทานเลยขอบคุณพี่อมิตามากๆเลยครับวันนี้นะครับที่อุตส่าห์มาแบ่งปันวิธีแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆนะครับอยากให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะว่าเราอายุมากขึ้นแต่เราแข็งแรงขึ้นได้เราไม่จำเป็นต้องอายุมากขึ้นแล้วแย่ลงเพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรมัทฉะหรือโปรตีนพืชหรือวิตามินก็สามารถพิมพ์ว่าโปรตีนหรือมัทฉะนะครับอย่างไรก็ตามนะปรับอาหารการกินด้วยนะครับขอให้ทุกคนแข็งแรง
ไม่ ค่ะ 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 ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่าไขมันยอดเยี่ยมไตดีนะครับแล้วก็พุงยุบไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบสี่กิโลเหมือนพี่อมิตาในวัยหกสิบสี่
<chuckles> อ๋อค่ะ
ปีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ